คุณเก่ง
อ่าทนายมีอึ้งเป็นไงคะกับแว่นหนู ถามความเห็นค่ะ
คุณค่าที่คู่ควร
เลิศมากค่ะประมาณ10 10 10ค่ะ
คุณมีนค่ะ
คุณค่าที่คู่ควรค่ะ
อนุญาตนะครับต้มยำปลาคังเราเป็นน้ำข้นใส
คุณค่าที่ วันนี้ทำไมมาที่นี่คะ
เพราะว่าจะ
แต่งตัวอย่างนี้จะไปไหนหรอคะ
อ๋อแต่งมาเที่ยวคาเฟ่อยู่แล้วค่ะไม่มีไปไหนเลยค่ะวันนี้
อันปกติธรรมดาก็แต่งอย่างนี้อยู่แล้วเที่ยวคาเฟ่
ใช่เป็นลุคอยู่บ้านโดยปกติ
อ๋อเหรอ
ค่ะลุคออกจากบ้านเบาๆแต่งตัวเบาๆ
คือตื่นมาก็แบบนี้เลยเหรอคะ
เป็นลุคแต่งเบาๆค่ะ
ว่าของยังไงไว้ตรงนั้นเลย
นี่ทุกคน ดูหน้าคนสวยไปแล้วดูเมนูอาหารบ้างนะคะ วันนี้เราก็ได้พาคุณทนายสาวแล้วก็ ผู้จัดการเหรอคะ
อืม
อ๋อไม่ใช่นะคะอ๋อผู้ติดตามไปติดตามมานะคะมาทานข้าวที่อยุธยากันโอ้โหเมนูเยอะมากอันนี้อะไรคะเนี่ย
ผู้ติดตามค่ะ ติดตามไปติดตามมา
อันนี้หมูทอดค่ะหมูทอดคุณย่า
อะไรนะคะ
หมูทอดคุณยาย
คุณยายหมูทอดคุณยาย
อ่าแล้วอันนี้อ่ะ
น้ำพริกศรีวิไล
น้ำพริกศรีวิไล
อืม
ข้าวซอย
อันนี้ก็น่าจะรู้อยู่นะเห็นเครื่องเคียงก็รู้ละ ข้าวซอยจานมันเริ่มเทิมเลย อือหื
อันนี้ค่ะ present present เราคือ
อ
present
น่ารัก
อันนี้อะไรคะ
อันนี้น่ารักเป็นต้มยำปลาคลังค่ะ
หม้อขนาดนี้เหรอคะ
น่ารักจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
อ๋อจุ๊บจี๊บเหมาะกับคนสวยๆแบบ
นี่ จุ๊บจี๊บ
น่ารักน่ารักนะคะ
จุ๊บจี๊บจุ๊บจี๊บดูกุ้งนะคะดูกุ้งดู
ฉ่ำคู่
กุ้งค่ะ
นะครับ ตัวเล็กไปไหมคะพี่อ้อม
กุ้ง น่าจะเล็กไปนะคะจริงๆระดับอย่างเราเนี่ย
เหลือห่อหมกยังไม่ได้นะคะทุกคน
จะต้อง
ได้แล้ว
เหลือห่อหมกค่ะ
นี่เรา
นี่มาแล้วค่ะไม่ถ่ายไม่ได้ค่ะนี่น่ากินมากเมนูอะไรนะคะนี้
ห่อหมกปลา
อันนี้ห่อหมกปลากราย
ห่อหมกปลาคังนะคะเสิร์ฟพร้อม
ครับ
กาย
กับดอกบัวที่เป็นเครื่องเคียงรับประทานพร้อมกัน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ทานได้ด้วยกันทานได้นะคะใช่ใช่ทานได้
อ้าวจริงเหรอ เอ อ
เออ
ถูกใจไหมคะคุณพี่ทนายจ๋า
สุดๆไปเลยค่ะ
มีแต่เมนูน่าทานกัน นะคะทุกคนเราอยู่ร้านแห่งหนึ่งที่อยุธยานะคะ แต่ไม่บอกว่าร้านไหนนะ
ถ้าเป็นสปอนเซอร์ปุ๊บจะบอกร้านเลย
<laughs> ถ้าปอนเป็นสปอนเซอร์ปุ๊บ tie-in ได้เลยบอกชื่อร้านช่องทางการติดต่อ นะคะ
อุ้ย
ทานเถอะค่ะ หิวค่ะว่าความหนักมากเมื่อเช้าสืบพยานหนักนะคะก็เลยหิว
ซ้อมสืบหนักมาก
คุณไม่ได้เอาข้าวไหมอะคะ
<laughs> ทุกคน หนูไม่เอาดีกว่าค่ะเดี๋ยวหนูกินโน่นกินนี่
ซ้อมสืบไม่ได้สืบไม่เยอะนะ
รับบทตักข้าว
ถวายพระเพลนะคะ
ทุกคนมีแต่เมนูน่ากินเนาะกินข้าวกันค่ะ